อุ้ยอุ้ยได้อะไรนะ อุ้ยปูตัวใหญ่เลย อือหือ งับงับเอากว่าจะกลืนได้ ขาปูดูสิเนี่ย มันกว้างโอ้ยปูตัวใหญ่นั่นนะ อือหือ เอา เอาเอาดูว่าเขากินยังไง ขาปูกลางแบบนั้นอือหือ โอ้ยดูฮึบ อับ เอาเรียบร้อย แลบลิ้นพลึบพลับพลึบพลับอืมอร่อยเชียว แม่ สุดยอดจริงๆนะนาย เนี่ยฮะ ก็อยู่ใน บ่อน้ำแห่งนี้นะดูว่าตรงนี้ใกล้ๆมีอะไรบ้างนะ อุ้ย ก็อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็มีเพื่อนอยู่ตัวหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นบ่อสวาทหาดสวรรค์ของเขาเลยนะตรงนี้ นะเป็นที่ที่เขาจะมา เจอกันนะนัดเจอหนุ่มสาว <laughs> ตัวผู้ตัวเมียมาเจอกัน แล้วก็ มาจ้ำจี้กันตรงนี้แหละนะ น้าเล็กก็เลยตั้งชื่อว่าตรงนี้เป็นบ่อสวาทหาดสวรรค์นะของเจ้าตัวเฮ่ นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ